สวัสดีจ้า มื้อนี้วิมาเก็บบักบัวหวาเด้อจ้า บักบลูเบอร์รี่ค่ะ นี่นี่ใกล้สิเต็มคุแล้ว วิธีเก็บก็จังซี่แหละจ้ะ เยอะแยะมากเลยจ้ะ หลายขนาด หลายอีหลีเด้อจ้ะ หลายดำอุ้มๆเลยจ้ะ ต้นกะต้นนิดหน่อย คือต้นผักขะแยงบ้านเฮาเนาะ ผักขะแยงเมืองไทย ม่วนเด้จ้ะ มาโคกนะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาเนาะค่ะเนาะ บาท 2 บาทก็เอา ใกล้สิเต็มคุแล้ว มาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วล่ะมั้ง วิจะให้เบิ่งข้าวเนาะ ดำเยอะเลย ก็ไม่รู้จะเอาลูกไหนอ่ะ เต็มคุแล้ว โอ้ย วิธีซ่อนเนาะจ้ะเนาะ เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่เด้จ้ะ เลือกเอาแต่หน่วยสวยๆ คือคนเก็บจ้ะ หน่วยใดมีสวยมีเอาจ้ะ หน่วยใดมีสวยมีเอาเด้อ นี่จ้ะ ก็อยู่จั่งซี้เนาะ มื้อนี้วันหยุดจ้ะ บ่ได้ไปขับรถมื้อนี้ มาป่า